楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก หิวแสบท้องจะตายอยู่แล้วหิวแสบท้องจะตายแล้วหาอะไรกินดีนะ
สวัสดีครับคุณฟูจิ
สวัสดีครับคุณโนริ
สวัสดีครับวันนี้มีประชุมนะครับ
มีประชุมนะครับ
อืม
เดี๋ยว
富士山用事何かありますか
用事ありますよ。
ああ、そうなんですか。あららら。
行かなきゃうん、行かなきゃいけないんだ。もう用事があるんですよ。ต้องมีธุระครับมีนัดกับลูกค้าครับ
あ
ต้องไปนะครับ行かなきゃいけない行かなきゃいけないนะครับ ต้องกินนะครับ食べなきゃいけない食べなきゃいけないนะครับต้องจำนะครับ覚えなきゃいけない覚えなきゃいけないนะครับ พูดถึงนะครับ ผมหิวข้าวมากครับผมจะต้องโกหกคุณโนริว่า ผม ไม่อยากประชุมนะครับผมจะ บอกว่า มีนัดนะครับคงจะต้องไปก่อนนะครับ โนริซังちょっと約束あるからต้องรีบไปครับไปก่อนนะครับ
あ、いやいやいや、そうなんですか。ああ、ロゴンロゴンロゴン。
ต้องไป行かなきゃいけない行かなきゃいけないต้องกิน食べなきゃいけない食べなきゃいけない覚えなきゃいけない覚えなきゃいけない
นายบอกว่ารีบไง
ก็ รีบครับรีบครับก็รีบมากินข้าวครับ กินด้วยกันไหมครับกินด้วยกันไหมครับ กินด้วยกันไหมครับ
เอา
รับสมัครผู้ร่วมแสดงรายการ tanoshii nihongo ไม่จำกัดอายุสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดโทร 02-653-1891 รีบๆหน่อยนะครับ
楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น TLS